สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า ทำวุ้นเส้นเป็นกระทะเลยค่ะ ทำสูตรโบราณค่ะ ยำวุ้นเส้น หมูบดใส่กุ้งแห้ง ใส่ปลาหมึก เมนูอร่อยค่ะ ทำกินแบบง่ายๆค่ะ สาวนกฝากช่องด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า ยำวุ้นเส้นยั่วๆค่ะ ยำแบบโบราณค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า อร่อยอร่อยค่ะ ยำวุ้นเส้น กินข้าวละยัง ยำวุ้นเส้นแบบโบราณค่ะ
แม่นมันสิฮู้เด้ว่ากูยำ ยังกินกับปุ่นไปแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า กินยำวุ้นเส้นค่ะ ยำสูตรโบราณค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่หมู ใส่กุ้งแห้ง ทำกินแบบง่ายๆ นี่กุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง อร่อยค่ะ ยำวุ้นเส้นแบบโบราณ อืม ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ ยำแบบ ใส่พริกป่น ใส่หอม ใส่หมูบด ทำสูตรแบบใส่พริกป่น อืม ใส่หอม หัวแดง อร่อยค่ะ ทำกินแบบง่ายๆ ทำเป็นหม้อเลยค่ะ อืม อืม ปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง อืม อร่อยค่ะ สาวนกฝากช่องด้วยนะคะ อืม พริกป่นขึ้น จมูก อืม อร่อยมากเลย กุ้งแห้งเนี่ยก็โลหลายตังค์นะเนี่ย กุ้งแห้งใหญ่เนี่ย ปลาหมึก อืม อร่อยค่ะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า ช่วยชมช่วยติดตามกดไลค์กดเลิฟให้สาวนกด้วยนะคะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรลง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ